สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับธีรเทพสุดซ่าอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เป็น อี พี สองนะจาก อี พี ที่หนึ่ง ผมจะมาเล่นบิว อะไรวะ Pet Simulator X อีกรอบหนึ่ง เพราะครั้งนี้เราจะได้ของดีแน่นอนนะ นะท่านผู้ชมทุกท่าน สุดๆ ใครที่ดูคลิปเรานะต้องภูมิใจแน่ๆเพราะคลิปเรามีแต่ความสนุกสุดซ่าตลอดปี <laughs> นี่คือช่องไอตูสุดซ่านะครับ ไอตูสุดซ่า อยู่ไหน ไอตูสุดซ่า ไอตูสุดซ่าเข้ามาเร็ว จะเข้ามาก็ได้นะ
มาเด้อ
เข้ามาเลย เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับพี่ตูสุดซ่ากันนะครับ
อ่ะเผื่อทุกคนไม่ได้เห็นนะ เนี่ย เนี่ยที่ที่ผมมองตรงเนี้ยแบบเนี้ย ก็คือผมมองเกม ไม่ได้ไม่ได้มองนะ
เข้าให้กูสิ เข้าไปที่อะไรอ่ะตูน marker ใช่ไหม
เออ
ก็เข้าไปแล้วเขาจะเห็นเองไหม
ก็วันนี้นะครับ
เอาละท่าน
เราก็จะมาสอนในการ หา
marker
marker เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน
อยู่ไหนนี่ ตูนเข้าตามเขาได้ไหม เขาไม่เห็นเอง เขาเข้าตามเองไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร
แต่แล้วใครอยากเจอ marker ที่โคตรหายากที่สุดก็มาตามผมเลย นะ
เดี๋ยวอันนี้มัน bug นะ เราก็จะมาสอนในการหา marker
marker ที่หายากที่สุดเลยนะครับ
บางคนก็หาไม่ได้ บางคนก็หาได้
ใช่ บางคนหาไม่ได้ บางคนหาได้ แล้วมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าเราเจอแล้วเราจะ ก็จะมีจุดนี้เลยครับ ใครเคยหา marker ตรงนี้แล้วก็บอก นะ ตรงนู้นด้วย แต่ผมเคยหาหลายที่แล้ว แล้วผมจะมาหาเจ้า marker ตัวนี้ครับ marker ทะเลทราย
เนี่ยทุกคนเนี่ยเดี๋ยว marker ตรงเนี้ยมันหายังไงอะทุกคน
ใช่ เขาหาได้แล้ว
จริงเหรอ
จริง มันจะอยู่ตรงไอ้ marker rainbow เนี่ย ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
รัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเกิดใครเคยเจอ marker ตัวนี้คุณต้องคิดว่ามันอยู่ตรงนี้ ทำไมกูไม่เห็นวะ นี่ ให้เข้ามาในนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอ marker ของจริง <laughs> ใครไม่เคยเก็บตรงนี้ก็บอกด้วยนะครับ
โอ้ยทุกคน
อ้า
ตาย ไหนลองเคาะ
งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย